โดยเรานะคะจะประกาศนะคะผู้เข้ารอบห้าท่านสุดท้ายตามด้วยรางวัล Popular Vote ค่ะทุกท่านคะพร้อมแล้วหรือยังคะที่จะมารับรู้กันพร้อมกันว่าใครจะเป็น Top Six ในค่ำคืนนี้ค่ะการประกาศของเรานะคะจะไม่เรียงตามลำดับคะแนนนะคะท่านแรกค่ะขอแสดงความยินดีกับ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หก ออมสิน ชัชชาปัญญาราช
และคนถัดไปครับผม MUT ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ด เบลล่า ภาวิตา สุนทรพงศ์
ท่านถัดมาค่ะ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง สร้อยฟ้าสร้อยแสงเงินเจริญจราพัฒน์ค่ะ
ท่านที่สี่นะฮะ MUT ซี เอ็ม ศูนย์สาม บูบู ปณาลี สถิตปรีชาชัย
และผู้เข้ารอบคนที่ห้าของเราในค่ำคืนนี้ค่ะขอแสดงความยินดีกับ MUT ซี เอ็ม ศูนย์สอง ข้าวฟางกมลลักษณ์ธรรมเนียม
และรางวัล Popular Vote รางวัลสุดท้ายได้แก่
ใครดีคะ
ได้แก่ MUT ซี เอ็ม ศูนย์เก้า แก้มนัทยาจันทร์ไพจิตรครับ
และนี่นะคะก็คือโฉมหน้าสาวงาม Top Six ของเราในปีนี้ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับสาวงามทั้งสี่ท่านของเราด้วยค่ะซึ่งวันนี้นะคะหนักใจแทนท่านคณะกรรมการจริงๆค่ะ
ถูกต้องแล้วผม
โอ้โหเป็นยังไงกันบ้างคะคุณสุตีทั้งหกสาวงามของเราจะได้สุ่มเลือกคำถาม ที่มีทั้งหมด หก คำถามทางด้านนี้นะคะ โดยทุกท่านจะมีเวลาการตอบ สามสิบ วินาทีค่ะ หากเกิน สามสิบ วินาทีไมค์จะดับลงทันทีค่ะ โดยพิธีกรนะคะจะอ่านให้ฟังจำนวนทั้งหมด สอง รอบ ภาษาไทย สอง รอบ ภาษาอังกฤษ สอง รอบ สาวๆ คะ พร้อมไหมคะ ตอนนี้นะคะเชื่อว่าสาวงามของเราพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เธออีกครั้งหนึ่งค่ะ เชื่อว่าตอนนี้นะคะทุกท่านก็คงจะลุ้นกันแล้วว่าคำถามที่สาวงามแต่ละท่านจะได้คืออะไร งั้นเราจะไปเริ่มกันที่ท่านแรกเลยนะคะ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หก ออมสิน ชัชชาปัญญาราชเชิญตรงกลางได้เลยค่ะเดี๋ยวเลือกฟังคำถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้พิธีกรก็ตื่นเต้นมากนะคะ สำหรับคำถามของคุณออมสินนะคะ หากคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งอย่าง สิ่งนั้นจะเป็นอะไร เพราะอะไร If you could change one thing, what would it be and why? หากคุณเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงได้หนึ่งอย่าง สิ่งนั้นจะเป็นอะไร เพราะอะไร If you could change one thing, what would it be and why? ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาเริ่มได้ค่ะ
ค่ะสำหรับที่ออมสินจะเลือกเปลี่ยนแปลงนะคะขอเป็นการศึกษาค่ะเพราะการศึกษาในตอนนี้รู้สึกว่าจะล้าหลังนะคะแต่ก็อยากจะให้ภาครัฐมีส่วนพัฒนาหรือว่าเป็นการให้ทุนกับเด็กที่ไม่ได้มีเงินมากพอที่จะส่งตัวเองเรียนนะคะอยากจะให้ประเทศได้พัฒนาเพราะว่าคนเรานะคะก็มีความคิดที่เก่งฉลาดเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หก ออมสิน ทัชชาปัญญาราชขอบคุณค่ะ
ท่านถัดไปนะครับผม MUT ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ด เบลล่า ภาวิตา สุนทรพงศ์เชิญหยิบซองคำถามได้เลยฮะคำถามของ MUT ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ด นะฮะ ในปีที่ เจ็ดสิบสอง ขององค์กร Miss Universe ทางกองประกวดเปิดให้สาวข้ามเพศเข้าร่วมการประกวดได้ ในฐานะที่คุณเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร Miss Universe คุณคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ และควรแก้กันแก้ปัญหาหรือไม่ เพราะเหตุใด In the seventy-second years of Miss Universe organization, the pageant allowed transgender women to participate as a part of Miss Universe organization. What would you, your opinion on this change? Should it be rescinded and why or why not? อีกรอบหนึ่งนะฮะ ในปีที่ เจ็ดสิบสอง ขององค์กร Miss Universe ทางกองประกวดเปิดให้สาวข้ามเพศเข้าร่วมการประกวดได้ ในฐานะที่คุณเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร Miss Universe คุณคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนั้น และควรแก้ปัญหาหรือไม่ เพราะเหตุใด In the seventy-second years of Miss Universe organization, the pageant allowed a transgender woman to participate as a part of Miss Universe organization. What is your opinion on this change? Should it be received and why or why not? เริ่มเลยฮะ
Gender inclusivity is something that we should celebrate. We don't get to choose how we want to be born. We don't get to choose who we want to be, what family we want to be, the race, gender, and socioeconomically. So what you have in control is your life and your future. So now is the time to follow your passion, be who you are, be yourself, and be the leader of the world ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยกับ MUT ซี เอ็ม ศูนย์เจ็ด เบลล่า ภาวิตา สุนทรพงศ์
ท่านถัดไปค่ะ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง สร้อยฟ้าสร้อยแสงเงินเจริญจิราพัฒน์ค่ะ เชิญหยิบซองคำถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ คำถามนะคะ หากคุณเป็น Miss Universe Thailand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เสียงของคุณใหญ่ขึ้น คุณจะมีการวางแผนและออกมาตรการไหน ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เชียงใหม่ If you were Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four and your voice carry more weight, what plans and measures would you implement to attract more tourists to Chiang Mai? อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากคุณเป็น Miss Universe Thailand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เสียงของคุณใหญ่ขึ้น คุณจะมีการวางแผนและออกมาตรการไหน ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่เชียงใหม่ If you were Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four and your voice carry more weight, what plans and measures would you implement to attract more tourists to Chiang Mai? ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นขึ้นเรื่อยๆ ให้เป็นที่ยอมรับในสังคมค่ะ แล้วก็อยากจะพัฒนาการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเพณีอะไรก็ตาม อยากจะพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แนะนำไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าคนในประเทศไทย ให้เขารู้จักทุกประเพณีของประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะ และนี่คือ MUT ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่ง สร้อยฟ้าสร้อยแสงเงินเจริญจราพัฒน์ค่ะ
และท่านถัดไปครับผม MUT ซี เอ็ม ศูนย์ สาม บูบู ปนาลี สถิตปรีชาชัยครับเรียนเชิญตรงกลางได้เลยครับผมคำถามของคุณบูบูนะฮะ หากคุณได้รับเลือกเป็น Miss Universe Thailand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ และได้รับมงกุฎในค่ำคืนนี้ หลังจากที่คุณกลับมาจากการประกวด แล้วพบว่ามีคนคอมเมนต์ไปในทิศทางที่ลบต่อคุณ คุณจะบอกกับพวกเขาว่าอะไรและจะจัดการกับความรู้สึกยังไง If you were crowned as Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four tonight and after that you found many negative comments, what would you say to those people and how would you handle your feelings? อีกรอบหนึ่งนะฮะ หากคุณได้รับเลือกเป็น Miss Universe Thailand เชียงใหม่ และได้รับมงกุฎในค่ำคืนนี้ หลังจากที่คุณกลับจากการประกวดแล้วพบว่ามีคนคอมเมนต์ไปในทางที่ลบต่อคุณ คุณจะบอกกับพวกเขาอย่างไร และจะจัดการกับความรู้สึกตัวเองอย่างไร If you were crowned as Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four tonight and after that you found many negative comments, what would you say to those people and how would you handle your feelings? ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ค่ะคนทุกคนนะคะมีความคิดเห็นที่ต่างกันค่ะ ถ้าบูได้รับตำแหน่งแล้วมีความคิดเห็นในเชิงลบบูก็จะรับฟังเขานะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยความรู้สึกไม่เหมือนกันมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน บูก็จะจัดการตัวเองโดยการที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าบูสมกับตำแหน่ง Miss Universe Thailand เชียงใหม่ปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของ MUT ซี เอ็ม ศูนย์ สาม บูบู ปนาลี สถิตปรีชาชัย
ท่านถัดไปนะคะ MUT ซี เอ็ม ศูนย์สอง ข้าวฟางกมลลักษณ์ธรรมเนียมเชิญตรงกลางได้เลยค่ะคำถามนะคะตอนนี้เหลืออีกสองใบแล้วนะคะเชิญเลือกได้เลยค่ะและคำถามของคุณข้าวฟ่างนั่นก็คือ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ คุณจะบอกอะไรกับพี่เลี้ยงและแฟนๆ นางงามบ้าง If you are not chosen as a Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four today, what would you say to your mentors and fans? อีกครั้งนะคะ วันนี้ถ้าคุณไม่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง Miss Universe Thailand เชียงใหม่ สองพันยี่สิบสี่ คุณจะบอกอะไรกับพี่เลี้ยงนางงามและแฟนๆนางงามบ้าง If you are not chosen as a Miss Universe Thailand Chiang Mai twenty twenty-four today, what would you say to your mentors and fans?
ค่ะ ถึงแม้ว่าวันนี้หนูจะไม่ได้รับเลือกนะคะ หนูก็ยังจะขอบคุณพี่เลี้ยงหนูทุกๆคนนะคะ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับหนู ไม่ว่าจะเป็นชุด เสื้อผ้า หน้าผม และกำลังใจที่เคยส่งให้หนูมาเสมอ และก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่แม่ ป้านะอาทางบ้าน ก็ขอบคุณทุกๆคนอย่างยิ่งใหญ่และจากใจจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือ MUT ซี เอ็ม ศูนย์สอง ข้าวฟ่างกมลลักษณ์ธรรมเนียมค่ะ
และท่านสุดท้ายครับผม MUT ซี เอ็ม ศูนย์เก้า คุณแก้มณัฐยาจันทร์ไพจิตรครับ เรียนเชิญตรงกลางได้เลยครับผม
คำถามสุดท้ายนะคะ
ให้ผมเลยฮะ โอเคฮะ คำถามของ MUT ซี เอ็ม ศูนย์เก้า นะครับผม แอล จี บี ที คิว พลัส ควรได้รับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือไม่ เพราะเหตุใด Should L G B T Q I A plus individual have equal marriage right? Why or why not? อีกรอบหนึ่งนะฮะ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ควรได้รับกฎหมายสมรสเท่าเทียมหรือไม่ เพราะเหตุใด Should L G B T Q I A plus individual have equal marriage rights? Why and why not?
ค่ะ ควรได้รับค่ะ เพราะว่าเราทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันที่จะเลือกใช้ชีวิตค่ะ และก็เราทุกคนสามารถที่จะใช้ชีวิตตามที่เราต้องการที่เราจะเป็นได้ค่ะ ดังนั้นการสมรสเท่าเทียมควรที่จะถูกกฎหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของ MUT ซี เอ็ม ศูนย์เก้า คุณแก้มณัฐยาจันทร์ไพจิตร
และนี่นะคะก็คือคำตอบจากทั้งหกสาวงามของเราเป็นยังไงกันบ้างคะท่านคณะกรรมการ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เริ่มซับเหงื่อกันแล้วหรือยังนะคะ